เกิดอะไรขึ้นคะบ่าวโจ้เกิดดราม่าเกิดดราม่าอะไร
แฟนคลับส่วนหนึ่งนะครับก็คืออยากจะให้หนังเรื่องคายอ้อเนี่ย เป็นเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเป็นหลัก
อื
เหมือนที่บอสโจได้เกริ่นๆไปเมื่อตอนแรกเนาะแต่ทีนี้พี่น้องครับ
ม ค่ะ
ในเมื่อเพิ่นลงทุนมหาศาลเนาะเราบอสโจกับเผยแล้วว่าหนังเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทุนอยู่ประมาณ 20 ล้าน
อือหือ
แล้วก็ได้ทั้งครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ค่ะ
เสี่ยนนท์แม่บีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เฮียมูยองเฮียเล่นะครับ
ค่ะ
มาร่วมทุนเนี่ย หนังมันใหญ่ขึ้นหน้าหนังใหญ่ขึ้นบอสโจวางสิแล้วก็
ค่ะ
นักแสดงเองก็คือเป็นดาราดังๆระดับประเทศก็มีพระเอก700ล้านอย่าง
ค่ะ นี่
เน็กนฤพลอย่างเงี้ยดารา
ค่ะ
ก็คือ
ช่องดังคุณตูมตาม
คุณตูมตามยุทธนานะครับนางเอกก็คือเบลนิพาดาแล้วก็นักแสดง
ค่ะ ค่ะ ศิลปิน
หลักๆอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็ ศิลปินรับเชิญนักแสดงรับเชิญอีกเยอะแยะมากมายพี่น้องครับแล้วก็ยังมีคนถามเนาะว่าเป็นหยังคือใส่นักแสดงหลายแท้
อืม
แล้วอย่างนี้จะได้เล่นแบบว่าบอกกันคนละคำสองคำบอ
อ๋อ
อ่า
แล้วก็มีทั้งคุณแม่ศิลปินแห่งชาติคุณแม่ฉวีวรรณนะคะที่
ครับ
ได้เข้าร่วมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยแล้วก็อีกหลายๆคนเลยที่บอสโจนะคะได้เผยรายชื่อออกมานะคะ
ครับผม เรามาขอพูดถึงประเด็นดราม่ากันหน่อยดีกว่าคือเราไปเห็นในคอมเมนต์ในหลายๆช่องทางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างแบบนี้แต่ทีนี้วันนี้นะครับสาวสีเมืองเลยกับบ่าวโจ้ดีไซน์เนี่ยจะขออนุญาตนะครับใช้พื้นที่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
อธิบายในมุมมองของเราหน่อยเผื่อแฟนคลับที่ ไม่เข้าใจอาจจะเข้าใจเรามากขึ้นหรืออาจจะเข้าใจใน
ค่ะ เข้าใจเข้าใจหนัง
บริบทของบอสโจเข้าใจหนังมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
คำว่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับผมเป็น บอสโจตั้งใจให้เป็นหนังเป็นวาระของคนอีสาน
ค่ะ
เป็นความภูมิใจของคนอีสาน
ค่ะ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าความภูมิใจของวงการหมอลำ มันไม่ใช่แค่หนังของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบอสโจบอกว่าหนังเรื่องนี้แค่ใช้พื้นที่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อทำการถ่ายทำและทำการแสดงเฉยๆแต่หนังเรื่องนี้เป็นวาระของชาติ
อืม
เป็นหนังของคนอีสานทั้งภูมิภาคพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
เลยมีการดึงเอานักแสดง
ค่ะ
ที่เป็นคนอีสานแล้วก็ยูทูบเบอร์ดังๆที่เป็นคนอีสานแล้วก็หมอลำที่เป็นคนอีสานเนี่ยมาร่วมแสดง
ค่ะ
นี่แหละพี่น้องครับและทีนี้ แฟนคลับก็คาดหวังนะครับแฟนคลับก็คาดหวังว่าอยากจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับบทเด่น
ค่ะ
ในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ
ค่ะ แล้วสำหรับน้องอุ๋งอิงเองได้รับบทบาทเป็นอะไรบ่าวโจ้
ก็เห็นน้องประกาศบนเวทีอยู่นะว่าน้องก็ได้รับบทเป็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละ
ค่ะ รับบทเป็นตัวเอง ไม่เด่นตรงไหนทุกคนเด่นนะ ในมุมของสาวซีรับบทเป็นตัวเองนี่แหละเด่นที่สุดแล้ว
นั่นสิพี่น้องครับเราคิดว่า
ค่ะ
บอสโจเนี่ยต้องวางบทไว้ให้น้องเนี่ย เด่นในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้นะครับผมองค์ประกอบหลักองค์ประกอบสำคัญของคำว่าภาพยนตร์เนี่ยพี่น้องครับ
ค่ะ
มันจะมีแค่คนเดียวไม่ได้
ไม่ได้
ก็เหมือนกับ วงหมอลำวงหนึ่งเนี่ยแหละจะมีคนเดียวก็ไม่ได้
ค่ะ
มันก็ต้องประกอบไปด้วยแดนเซอร์
ค่ะ
อาจารย์นักดนตรี
ค่ะ
คอนวอยเอ่ยพระเอกนางเอกตลก
ใช่ค่ะ
เนี่ย มันประกอบไปด้วยหลายๆอย่างถึงประกอบมาเป็นวงหมอลำวงหนึ่งที่สมบูรณ์แบบได้เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ
เขาก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างเหมือนกันและเราเชื่อว่าทางผู้เขียนบทเองทางผู้บริหารเองเนี่ยเขาต้องมีการคิด มีการวางบท มีการวางไว้หมดแล้วว่าใครจะได้รับบทอะไรเหมาะ
ค่ะ เหมาะสม อ่า
เอาเท่าที่เหมาะสม
ค่ะ
และ บอสโจเองก็บอกว่าอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยคือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยนะน้องไม่เคยเล่นหนังไม่เคยเล่นภาพยนตร์มาก่อนนะนี่คือเรื่องแรกน้องก็แอบกดดันอยู่แล้วน้องก็ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องการเล่นหนัง
เรื่องแรก เรื่องแรกของน้องอุ๋งอิงที่ได้เล่นหนังแล้วก็เป็นหนังที่น้องอุ๋งอิงสร้างเรื่องแรกด้วย
ครับ ครับ เพราะอุ๋งอิ๋งก็เป็นผู้ร่วมสร้างเนาะ
ผู้ร่วมสร้างนี่ไงเราถึงมองว่าที่น้องอุ๋งอิงนะคะได้รับบทบาทเป็นน้องอุ๋งอิงเนี่ยก็เด่นมากพอแล้วนะแล้วหนังเรื่องนี้น้องอุ๋งอิงยังร่วมสร้าง
ครับ
จะดราม่าอะไรกันทุกคนว่าน้องไม่ได้รับบทบาทเด่นอะไรพระเอกนางเอกก็เหมาะสมตามโครงเรื่องเนาะค่ะ
เราจะขออนุญาตอ่านเนาะเมื่อกี้เราแคปแล้วเรามานั่งคุยกันอยู่ว่า
ค่ะ
คือมีแฟนคลับหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ไปคอมเมนต์ในช่องทางสื่อต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆนะครับและล่าสุดผมได้ลงคลิปที่ผมนั่งคุยกับบอสโจไปเนาะในช่องบอสโจดีไซน์นะครับก็มีหลายคอมเมนต์เหมือนกันผมขออนุญาตหยิบยกคอมเมนต์อย่างเงี้ย
แพลตฟอร์มต่างๆค่ะ
2-3 คอมเมนต์นี้มาอ่านเนาะบอกว่า จริงเหรอออเล่นภาพยนตร์บทน้อยมากจริงไหม ถ้าเป็นจริงไม่ไปดูเลย
เอาทุกคนไหนบอกว่าเป็นแฟนคลับน้องไงน้องเป็นผู้สร้างด้วยนะอย่าพูดอย่างนี้เลยเนาะ เขาว่าน่าจะไปไม่สวยครับไปไม่สวยส่วนใหญ่เขาคิดว่าน้องจะเป็นตัวเอกและเรื่องความเป็นมาของน้องแต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดผมว่าน่าจะไม่เท่าไหร่ครับส่วนใหญ่เขาอยากจะดูความเป็นมาของน้องครับ
คอมเมนต์ต่อไปเนาะ
ค่ะ
เลื่อนมาทางนี้
นักแสดงเยอะรายจ่ายก็จะเยอะทำไมไม่เน้นเอาอุ๋งอิงแสดงบทเยอะๆ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงอยากดูอุ๋งอิงมากที่สุด
อือฮึ
พูดไปตามความคิดเห็นคนส่วนมากนะคะ
ครับมีอีกไหม อ่ะไม่มีแล้วเนาะ
หมดแล้ว อันนี้เราเข้าใจในมุมที่แฟนคลับ
มา
FC คอมเมนต์สื่อเข้ามานะคะแต่
อืม
คอมเมนต์แรกอะไม่ค่อยจะ get เท่าไหร่เพราะอย่าลืมว่าถ้าบอกว่าไม่ไปดูเนี่ยคือยังไงน้องอิงเป็นผู้ร่วมทุนสร้างเลยนะ
อือฮึ อืม แม่นพี่น้องครับ
แล้วน้องก็คือ ได้เล่นด้วยได้สร้างด้วยเนี่ยจะไม่ไปสนับสนุนน้องเลยเหรออันนี้คอมเมนต์แรกไม่
อืม อืม
get
และคุณจะไม่ไปดูหน่อยเหรอว่าหนังเรื่องแรกของน้องเนี่ยน้องแสดงเป็นยังไงบ้าง
เออ
อ่า คือน้องตั้งใจทำ
เอาอีหลีต่อให้น้อง
และน้องคิดว่าเนี่ยแล้วบอสโจกับน้องเองก็เราคิดว่าเนี่ยเขารู้กันแล้วว่าเนี่ยเอาเท่าที่ไหว เอาเท่าที่เป็นไปได้ก่อนและ
ใช่ ด้วย
เออ
งาน
อือฮึ
ของน้องอิง ก็เยอะมากเลยนะ
อืม
งานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแทบจะไม่มีเวลาว่างไปถ่ายหนังได้เลยนะ
ครับ
อีหลี
และอย่างที่บอกว่าเนี่ยบอกว่าเสียดายน้องเป็นแค่ตัวประกอบ
อ่า
พี่น้อง ขออธิบายตรงนี้หน่อย
อืม
คำว่า ไม่ใช่พระเอกนางเอก
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ตัวประกอบนะ
ไม่ใช่ตัวประกอบนะคะ
เราคิดว่าบทน้องเนี่ยต้องเป็นบทที่เด่นมากๆและอาจจะเด่น ที่สุดคนหนึ่งในหนังเรื่องนี้แน่นอน
ค่ะ เคยเห็นละครในหลายๆละครหรือหนังในหลายๆเรื่องไหมคะที่จะมีแบบว่าพระเอกนางเอกแบบว่าค่าตัวสูงมากอะไรเข้าบทเข้ามาเข้าฉากแค่นิดเดียวแต่ได้เป็น
อืม อือ ครับ
นักแสดงที่เป็น มีบทเด่นๆ เข้ามาแค่นิดเดียวก็ยังมีใช่ไหมคะ
อืม ครับผม และซึ่งอย่างยกตัวอย่างนะอย่างในตอนนี้ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็ไม่ใช่นางเอกนะครับ
ค่ะ
พระเอกคือวัดศิวดล
ค่ะ
นางเอกคือน้องออมแอม
ค่ะ
แต่อุ๋งอิ๋ง
โดดเด่น
ทำไมถึงโดดเด่นเนี่ย
อ่ะ
จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นนางเอก
ไม่จำเป็นต้องเป็นนางเอกพระเอกอะไรเงี้ย
ไม่จำเป็นต้องเป็นพระเอกแต่ว่าอยู่ที่บทบาทที่ได้รับแล้วก็
บริบทบทบาท
อืม
แล้วรับบทเป็นตัวเอง
อืม
จะเด่นขนาดไหนคิดดู
อืม
น้องบาโจเนาะ
นี่แหละพี่น้องครับพี่น้องก็อย่าเพิ่งตัดโอกาสอย่าเพิ่งไปอันนี้เพิ่นเด้อบ่ว่าแม่นว่าน้องบ่ได้เป็นโตเอกน้องบ่ได้เป็นโตหลักบ่ไปเบิ่งดอกบ่แม่นพี่น้องครับคันแม่นน้องได้ยินน้องจะเสียใจมากเลยนะเพราะหนังเรื่องเนี้ย
ค่ะ เออ อืม
น้องเราเชื่อว่าน้องเขาตั้งใจทำมากและน้องเองก็อยากจะให้แฟนคลับ FC เนี่ยเปิดใจ แล้วก็เข้าไปรับชมในสิ่งที่ทางผู้จัดเองเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงทุกคนเนี่ยเขาตั้งใจที่จะแสดงให้เราดู
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ไปเห็นนะครับว่า นักแสดง รุ่นใหม่ๆคนใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
ในวงการหมอลำของเราเนี่ยจะตีโจทย์แตกแค่ไหนและหนังเรื่องนี้จะถ่ายทอดออกมาในรูปแบบไหนคำว่าคายอ้อเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปดูครับผม
มีทุกแบบว่าทุกบทบาทอารมณ์แล้วโอ้หลากหลายเรื่องราวพี่น้องแล้วกว่าจะมาเป็นอุ๋งอิงในวันนี้มันก็ต้องมีหลากหลาย
ว่าแล้วก็ขนลุก
story ฉะนั้นแล้ว ลองเปิดโอกาสนะคะเปิดใจ รอให้ภาพยนตร์ออกมาก่อนแล้วเตรียมไปเหมารอบ
ครับ อือฮึ
ตอนนี้พูดถึงเหมารอบบอโจเห็นบอโจได้เกริ่นมาตั้งแต่เปิดชื่อหนังมาแล้วนะเปิดว่าจะสร้างหนังว่ามีคนจองเข้ามาแล้ว
อ่า อืม ครับ ตอนนี้น่าจะ30-40รอบแล้วไหม
ตอนนี้บอสโจก็ยังไม่ได้อัปเดตรอบเนาะแต่จากที่เราติดตามมาอัปเดตแล้วใช่ไหมคะ
แต่อัปเดตแล้วนะ อัปเดตบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนั้นน่าจะ 30 กว่า
อ๋อ
แต่บอสโจตั้งเป้าบอกว่าจะให้ประมาณ 100 รอบ
โอ้ย
ตั้งเป้า 100 รอบแล้วก็
น่าจะทะลุเป้า
เราคิดว่าทะลุเหมือนกัน
อ่า
เพราะคนไม่แน่นะครับ ปีต่อไปนะครับผมปีหน้าน้องอุ๋งอิ๋งอาจจะได้มีชื่อเข้าชิงในรางวัลสาขาประเภท นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
แรง
หรือนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะครับ
นักแสดงสมทบหญิง อ่า
แห่งปีก็ได้ในแบบว่ารางวัลใหญ่ๆ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาทองสุพรรณหงษ์เอ่ยนาฏราชเอ่ยอะไรเอ่ยพี่น้องครับเป็นแรงใจนะครับผมให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับอ่ะเนาะโอเคเนาะ
ค่ะ ค่ะ เอา ค่ะอืมค่ะ
ส่วนใครที่นั่นแหละ คาดหวังก็
อืม
แล้วเราเข้าใจอยู่
ต้องให้หนังฉายก่อนเนาะค่อยว่ากันแต่ว่าต้องไปดูนะทุกคนห้ามพลาดเราไปเนาะ
ครับผม
เราไปนะคะ
อ่ะโอเคครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสาวสีเมืองเลยแล้วก็บอโจดีไซน์ต้องขอลาไปก่อนค่ะแต่มีเรื่องราวอีกเยอะแน่นอนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะคะที่จะมาเล่าให้แฟนคลับ
ครับ
FC น้องอุ๋งได้รับชมรับฟังกันค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ